สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คือวิชาสัมผัสภาษาจีนสองสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่งทับห้า นะคะสำหรับวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนตัวเลขและจะเรียนการถามอายุของตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวภาพถัดไปเราจะเรียนการถามอายุของบุคคลในครอบครัวของเรากันค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆคะเรามาทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะอ่ะมาทีละตัวค่ะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งใครจำได้บ้างเลขหนึ่งอ่านว่าไงคะ อ่ะเขาเงียบ
อี อีเออร์ซันอี
อี เถินห่าวอ่ะอีต่อไปค่ะเลขสองค่ะ
เออครับเออ
เอออีเอออ่ะเบสนั่นแหละอยู่กับครูนั่นแหละเลขสามค่ะ
ซันครับซัน
ซันอ่ะเอาเอาแค่หนึ่งของสามก่อนอีเออซันอีเออซันเถินห่าวต่อไปเลขสี่นะคะ四四
อีเออร์ซันครับ ซื่อ
四อ่ะโอเคต่อไปเลขห้าค่ะอู
ซื่อ
อู นะคะ
อู
อูก็จะเป็น
อู
一二三四五ว่ามา一二
เออซันซื่ออู
อ่าต่อไปเลขหก六六
ริว
六โอเคต่อไปเลขเจ็ดค่ะ七七
ทีเหรอครับที
อ่าเลขแปดชีค่ะชีเนี่ยตัวนี้คือ G ชี C ไงคะตัวนี้คือชีค่ะชอชอช้างชีต่อไปค่ะปาปา
มา
อ่ะเอาแค่นี้ก่อน一二三四五六七八อ่ะค่อยๆค่ะ一
อีเออ
二三
ซัน
四
ซือ
五
ริว เอ๊ะริว
六
ริว
七
อี
八โอ้ยวันนี้วันนี้ตินช่วยครูนับเลขด้วยอ่ะตินน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวครูเทคไว้ให้นะคะเบสด้วยน่ารักมากลูก ในเมื่อปิดไมค์ไม่ได้ก็
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดไมค์เดี๋ยวก่อนลูกต่อไปค่ะเลขเก้านะคะออกเสียงว่าจิ๋วจิ๋ว
อะไรครับอาจารย์ ริว
เลขสิบคือฉือ ฉือ จิ๋วฉือ รวมกันเป็น
ริว
อ่ะรวมกันนะ一二三四五六七八九十อ่ะค่อยๆนับค่อยๆไปด้วยกันค่ะ一
อี
一二
เออ ซาน
三四
ซือ อู
五六
ริว
七
ชี
八
ปา
八九
ปา
จิ๋วก่อนจิ๋วก่อนจิ๋วจิ๋ว
ริว ริว
ฉือ
ชื่อ
โอเคเอามีเสียงเพลงด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะเพลงก็นึงลูกคาซินีน่ารักมากอ่ะครูมาร์กไว้ก่อนมันหนูช่วยอ่านนะคะเด็กๆอันนี้ไม่ใช่จิ๋วไม่ใช่ริ้วนะมันคือจิ๋วนะคะริ้วคือหกค่ะจิ๋วคือเก้าอ่ะก่อนโอ้เสียงอะไรเอ่ยก่อนก่อนที่เรา
เสียงสัตว์เลี้ยงบ้านใครอ่ะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ฟังเพลงนะ โอ้โอ้ หนูหนูถ้าเสียงมันดังมากหนูปิดไมค์แป๊บนึงลูกโอ้เด็ก หนูปิดไมค์ไมค์ของใครลูก หนู
น่าจะของน่าจะของพงพักหรือเปล่าครับ
เพราะว่าครูไม่ได้ยินเสียง
น่าจะของพงพัก
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาก็ไม่อยู่ใกล้พัดลมนะเบส ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ของเอ้ยของใครไม่ของเพื่อนของไม่ของเพื่อนในของใครสักคนหนึ่งดูดิติดติดติด
อ่ะอ่ะ ไม่ เด็กๆไม่เป็นไรแต่ว่าขอแค่แบบว่าเมื่อกี้คือครูไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยซ้ำนะคะอ่ะเด็กๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟังเพลงนับเลขกันค่ะเดี๋ยวครูเปิดเพลงนับเลขให้ฟังนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนการหาอายุนะเรียนจะทันไหมเนี่ยเวลาเหลือน้อยมากเลยแป๊บนึงนะคะ อ่ะมามามาเรียนกัน แป๊บนึงนะลูก โอเคอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเสียงมอไซค์มา
อ่ะเดี๋ยวครูปิดไมค์อันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวครูไปแชร์อันนู้นนะคะแป๊บนึงนะลูก แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอของ ของของอันนี้ก่อน อ่ะเด็กๆปิดไมค์แป๊บหนึ่งปิดไมค์แป๊บหนึ่งแป๊บนึงนะคะ อ่ะครูแชร์หน้าจอของคอมนะคะแล้วเดี๋ยว
ฮัลโหลเพื่อนเรารู้แล้วเสียงของใครเสียงเสียงของพงพักแน่เลยเพื่อนเสียงนาย
อ่ะ อ่ะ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  อ่ะเอาใหม่ แป๊บนึง
五五五五五，
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ
六六六
แป๊บนึงค่ะครู
六六六
ครูกำลังออกอยู่นะแป๊บนึงนะลูก แป๊บนะคะครูขอเวลาแป๊บนึง
七七
โอ้ตกใจอ่ะเด็กๆครูมาอยู่ในเครื่องนี้แล้วนะคะ อ่ะนักเรียนเดี๋ยวครูเริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่ครูจะให้ได้ยินตอนนี้ได้ยินเสียงครูไหมคะ
八
โอเคเอาใหม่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 
八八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 ，这个这个九
อ่ะเริ่มนะคะเสียงเบาจังเลยอ่ะแบบเนี้ย
零
หลิงค่ะหลิงเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
二二
เริ่มแต่แรกค่ะอ่ะสู้ๆเสียงเบาไปหน่อยนะ
零
หลิงเลขศูนย์คือหลิงนะคะ
一
อ้าว e
二二
r r
三三三
พูดตามได้ลูก ซานซานซาน
四四四四
四四四四
五五五五五
มาซีว่าไงลูก อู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 
六六六六六六
เร็ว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 
七
七
七七七七七七
七七七七
七七八八八八八八八
ปาปะปะปาปาปะปาปาเออ
八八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 ，这个这个九，这个这个九，这个这个九。
จิกจิกเจียวจิกจิกเจียวจิกจิกเจียวพูดตามได้ได้ยินได้ยินเสียงครูปะ
อ่ะ มีอีกร้องอีกแล้ว
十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 
Are you sure?
อ่ะ ร้องอีกรอบนะคะคนไหนหลุดไม่เป็นไรนะลูก
Try it again.
หลิงอ้าวอี
一
二二三三三四四
二四
四四五五五五五六六六六六六
六六六六六
七七七七七七七八八八八八八八，这个这个九，这个这个九，这个这个九，十โอเค โอเค เด็กๆขลุกขลักไปนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะอาจจะครูกลับไปที่กลับกลับไปที่อ่า iPad มันมันเปิดพร้อมกันไม่ได้ค่ะ มันจะสะท้อนค่ะ เสียงมันจะสะท้อนอ่ะเดี๋ยวครูปิดเสียงนี้ก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนประโยคของเราต่อเนาะ โอเค อ่ะกลับมาแล้วนะคะอ่ะนักเรียนโทษทีนะคะ ที่มันขลุกขลักไปนิดนึงนะคะอ่ะคราวนี้เหลือสิบห้าทียังไงต้องได้ประโยคค่ะวันนี้ได้หนึ่งถึงสิบแล้วนะคะอ่ะขอ sound check ก่อนได้ยินเสียงครูไหมคะ เด็กๆคะได้โอเคโอเคต้อง sound check นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนพูดคนเดียวไปจนจบปุ๊บอ้าวเด็กๆไม่ได้ยินนะคะอ่ะครูแชร์หน้าจออีกรอบนะคะอ่ะคราวนี้หนึ่งถึงสิบหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนูจะเริ่มแบบจำได้บ้างนะคะจำได้บ้างเนาะคราวนี้มาดูกันค่ะ อ่ะมาดูหน้าจอครูนะคะอ่ะคราวนี้ มาดูเมื่อกี้เรานับได้แล้ว 一二三四五六七八九十ค่ะว่าไงคะ ว่าว่าไงคะ อ้าวใครไปไหนแล้วลูก อ่ะเหลือเหลืออีกสิบสี่นาทีนะ มาซีถ้าหนูไม่ได้ยินเดี๋ยวครูเอาคลิปให้นะคะเอาเอาคลิปสอนอันนี้ให้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะคราวนี้เลขมากกว่าสิบเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเรามาดูกันก่อนว่าวิธีการถามอายุถามยังไงนะคะการถามอายุถามยังไงก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยค่ะเรามาดูคำศัพท์ค่ะ มาดูคำศัพท์คำนี้นะคะคำศัพท์คำใหม่ของเรามาดูมาดูตัวแรกก่อนมันจะเป็นคำนี้ค่ะนี่ J I N แบบนี้แล้วครูจะให้ดูว่ามันอ่านว่าไงนะคะอ่ะเด็กๆคะดูคำว่า J I N ก่อนค่ะก่อนอื่นเลยดูนี้คือสระอะไรผสมกันเนี่ยนักเรียนดูสระอะไรคะ ช่วยตอบหน่อยเร็วสระอะไรผสมกันลูก ตัว I ตัวนี้สระอะไร E E กับอะไรคะ
อีกับ
นอนหนูคือตัวอะไรลูก อ่ะมันคือ in สระ in นั่นเองนะคะ e นอ in นะคะ in สระ in ดังนั้นมันจะรวมกับพยัญชนะตัวนี้คืออะไรคะชุดนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ
จิน
ถูกต้องมีคนอ่านได้แล้วเก่งมากคุณเก่งมากค่ะ
จีซีซี จินเหนียน
ใช่ค่ะเก่งมากมันคือ G C C ดังนั้น J I N อ่านว่าไงคะ J I N อ่านว่า
จิน
จินนะคะจินดังนั้นแป๊บนึงนะคะอ่าผ่านวรรณยุกต์ค่ะจินจิน
จีนจีน
จินแล้วก็จินดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงคะตัวนี้อ่านว่าไงคะนักเรียนครูยังอยู่ปะนักเรียนคะทำไมอยู่อ่ะอ่ะโอเคโอเคอยู่ๆก็แบบเงียบกริบเลยอ่ะคำนี้ออกเสียงว่าจินนะคะคำศัพท์คำแรกอ่านว่าจินจินนะคะจินต่อไปค่ะคราวนี้สระอะไรเอ่ยเรียนแล้วนะเรียนตั้งแต่ต้นเทอมเลยนะคะคือ e ผสมอะไรกับ e ผสมกับอะไรคะได้ไหม e กับอะไรคะเด็กๆไปหมดแล้วเหรอเด็กๆคะอีกนิดเดียวเร็วจะหมดเวลาแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะเด็กๆได้ยินเสียงครูไหมคะหนูได้ยินเสียงครูไหมคะมีใครได้ยินเสียงครูไหมเออเออโอเคโอเคโอเคไม่งั้นนะมันเหมือนกับ
อยู่ครับ ครับ
ไม่งั้น
ได้ยินครับ
อ่าได้ยินนะคะไม่งั้นคุณนึกว่าครูหลุด
ครูได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วได้ยินอ่ะอันนี้
ครูครับ
ว่าไง
ครูครับ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะอันนี้คือ e กับ r รวมกันก็เป็นเอียนเรียนแล้วนะคะสำหรับนี้เอียนดังนั้นอันนี้นะคะเนเอียนอ่านว่าไงลูกเนเอียนอ่านว่าอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยตายแล้ว
เนี่ย
เนียนเก่งมากเนียนเนียนนะคะวรรณยุกต์ค่ะเนียน
เหนียน เหนียน เหนียนเหนียนเหนีย
เหนียน เหนียน
น
เนียนดังนั้นเสียงจัตวาอ่านว่าไงคะ
เหนียน
ได้ยินค่ะได้ยินโอ้แต่อ่ะออก
หลุดหลายรอบเรียนไม่ได้แล้ว
มาซีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ครูอัดคลิปให้แล้วกันเนาะครูว่าวันนี้คลิปคลิปสอนอันนี้มันก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันเสียงมันเสียงมันมีเสียงแทรกเยอะมากวันนี้ค่ะไม่เป็นไรมาซีไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเอาคลิปสอนย้อนหลังให้นะคะคำนี้อ่านว่าเหนียนอ๋อเหนียนเหนียนนะคะ
เหนียน
เหนียนเหนียนรวมกันค่ะออกเสียงว่าจินเหนียน
ปี จินเหนียน
จินเหนียนอ่ะจินเหนียน
จินเหนียน
จินเหนียนแปลว่าปีอะไรคะปี
ทีนี้
ปีนี้นะคะจินเหนียนจินเหนียนจินเหนียนปีนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะตัวต่อไปตัวนี้ค่ะสระอะไรคะ
สระอูกับสระอ
สระอูกับสระอนะคะรวมกันค่ะอัว
วอ
อ่ะอัวนะคะอัวรวมกันค่ะพินอินตัวนี้อ่ะอัวนะคะตัวดีคือเสียงอะไร
เตอ
เตอนะคะดังนั้นเตออัวอ่านไหมคะเตออัว
ตัว
ตัวเห็นค่ะผ่านวรรณยุกต์ค่ะก็จะเป็น
ตัว
ตัวตัว
ตั๋ว
ตัว
ตั๋ว
แล้วก็ตัว
ตัว
อ่ะตัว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 นะคะดังนั้นตัวนี้คือเสียงอ่ะเสียงตัวอ่ะตัวคำนี้อ่านว่าตัวนะคะต่อไปค่ะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเตอกับสระอะไรคะเนี่ยเตอกับสระอะไร
ตัว
เตอกับสระ สระอานะคะ เตอกับสระอา
อา
เตออาอ่านว่า
ตา
ตารวมกันค่ะ รวมกันก็จะเป็น ตา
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 ตา ตา
ตารวมกันเสียงนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า
ตา
ตาอ่ะตารวมกันเป็นอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัว
ตัวตัวตา
很好ตัวตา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 แปลว่า อายุ
เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ เป็นการถามอายุนะคะ เป็นการถามอายุ ดังนั้นรวมกันปีนี้คุณอายุเท่าไหร่นี่
今
นี่มีนี่ด้วย
今年多大？
很好รวมกันค่ะ你今年
你今年多大？
很好你今年多大你今年多大ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่นะคะอ่ะ อันนี้คำนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูหาคนช่วยอ่านสักสองสามคนไม่งั้นอ่ะ เดี๋ยวอ่านไม่ได้นะคะอ่ะเมื่อกี้ภูมิอ่านแล้วหนึ่งคนอ่ะมัสซีวันนี้มัสซีสัญญาไม่ดีไม่เป็นไรค่ะเบสคะอ่านให้ฟังหน่อยเร็วปีนี้คุณอายุเท่าไหร่你今年อะไรลูก你今年เบสคะอ่ะอ่ะงั้นตินตินลูกตินอ่านให้ฟังหน่อยค่ะเมื่อกี้เห็นตินเปิดไมค์ตินคะ你今年อะไรลูก你今年
你今年多大？
很好วันนี้ตินน่ารักมาก你今年多大ขออีกคนนึงขออีกคนนึงเพลงได้ไหมคะเมื่อกี้เห็นเพลงเปิดไมค์ช่วงแรกๆอยู่เพลงขาอ่ะเพลงอ่านให้ฟังลูก你今年
你今年
多大多大
多大？
很好你今年多大ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่อ่ะวันนี้อย่างน้อยหนูต้องบอกอายุตัวเองได้วันนี้ทุกคนต้องบอกอายุตัวเองได้เมื่อกี้เราเรียนแล้วนะคะ一二三四五六七八九十แต่อายุของเราอายุของเราคือเท่าไหร่ลูก
十二，
อ่าบางคนสิบสอง十二บางคนสิบมีสิบสามยัง
十三，
十三ดังนั้นเรามาดูค่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอันนี้นะคะเรามาดูวิธีการนับเลขที่มากกว่าสิบค่ะแล้วเอา十ตั้งนะคะเอา十ตั้งไว้นะลูก
แล้วก็ใส่เลขเข้าไป
อ่ะ อ่ะแล้วก็ใส่เลขเข้าไปสิบสิบสิบเอ็ดคือ十อะไรคะ十
十一，
十一สิบสองค่ะ十
十二，
十二สิบสามค่ะ十
十三，
十三สิบสี่ค่ะ十
十四，
十四คนอื่นคนอื่นก็ช่วยภูมิอ่านได้นะลูกคนไหนเปิดไมค์ได้ช่วยภูมิอ่านนะคะสิบห้าค่ะ十
十五，
十五สิบหกค่ะ十
十六，
十六สิบเจ็ดค่ะ十
十七，
十七สิบแปดค่ะ十
十八，
十八สิบเก้าค่ะ十
十九，
十九อ่ะแต่ว่าถูกต้องค่ะยี่สิบจะไม่ใช่十十แต่เป็นเลขสองกับเลขสี่ค่ะคือเอออะไรคะเออ
二十，二十，
十แต่ในที่นี้ครูจะให้จำเฉพาะอายุตัวเองก็พอดังนั้นสมมุติภูมิอายุสิบสองก็คือ十อะไรคะ
十二，
อ่ะคนไหนอายุ
十二年。
อ่ะเดี๋ยวมันจะมีคำว่าเหนียนแปลว่าปีก็จริงแต่ว่ามันจะมีคำว่าขวบหรือปีอีกคำหนึ่งภูมิแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อครับ
เก่งมากเก่งมากภูมิเก่งมากนักเรียนคะใครอายุสิบสองจำเลขไว้นะฉือเออฉือเออนะคะฉือเออสิบสามนะคะฉือซานฉือซานนะคะจำเลขอายุตัวเองไว้นะคะอ่ะมาคราวนี้ค่ะเหลืออีกหกนาทีอ่ะอ่ะอันนี้ครูบอกเลยว่าอ่านว่าอะไรนะคะเวลาไม่น่าพอละคำว่าขวบออกเสียงว่าซุยซุยค่ะซุยแปลว่าขวบหรือปีซุยแปลว่าขวบหรือปีนะคะวิธีการบอกอายุให้เอาจำนวนตามด้วยคำว่าซุยค่ะตัวอย่างเช่นหนึ่งขวบค่ะ
岁
e อะไรคะ e
一岁
อีซุยแต่สองขวบอันนี้เราไม่เออซื้อไม่ออกสอบนะคะแต่บอกแค่ว่าไม่ใช้เออนะแต่ใช้คำว่าเหลี่ยงแทนค่ะเหลี่ยงซุยเหลี่ยงซุยสามขวบค่ะซาน
两三岁
ซานซุยสี่ขวบค่ะซื่อ
四岁
ซื่อซุยห้าขวบค่ะอู่
五岁
อู่ซุยหกขวบค่ะลิ่ว
六岁
ลิ่วซุยเบสหลุดหลุดใช่ไหมคะอ่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบแล้วถูกอีกนิดเดียวเจ็ดขวบค่ะชี
七岁
ชีซุยแปดขวบค่ะปา
八岁
ปาซุยเก้าขวบค่ะจิ๋ว
九岁
จิ๋วซุยสิบขวบค่ะฉือ
十岁
ฉือซุยอ่ะเด็กๆแต่เราจะดูอายุตัวเองค่ะอายุตัวเองคือสิบสองกับสิบสามถูกไหมคะสิบสองก็คือฉืออะไรคะฉือ
十二
ฉือเออสิบสามก็คือฉือ
十三
ฉือซันนะคะฉือซันดังนั้นอายุสิบสามปีค่ะฉือซันอะไรคะ
十三岁。
很好十十三岁อันนี้คนที่อายุสิบสามหนูจำคำนี้ไว้เลยนะคะฉือซานซุยอย่างน้อยบอกอายุตัวเองให้ได้ลูกฉือซานซุยฉือซานซุยนะคะต่อไปค่ะอ่ะปีนี้ฉันอายุสิบสามปีค่ะเป็นประโยค我今年我今
我今年十三岁。
岁我今年十三岁ถ้าอายุสิบสองละ我今年
我今年十二岁。
อ่ะเอางี้มาเดี๋ยวจริงๆอ่ะเราซื้อจะต้องถามด้วยแล้วหนูตอบนะคะมาฝึกบอกอายุตัวเองกันค่ะอ่ะเริ่มจากภูมิค่ะมาเหลือเวลาสี่นาทีเอาแค่นี้พอวันนี้แค่นี้พอภูมิบอกอายุตัวเองค่ะปีนี้อายุสิบสองปี我今年
我今年十二岁。
อ่ะงั้นครูไล่เรียกจนกว่าจะหมดเวลานะคะเพลงค่ะบอกอายุตัวเองให้ครูฟังหน่อยลูกเพลงค่ะขออีกรอบได้ไหมคะเพลงค่ะเพลงคาซินี่จะหมดเวลาแล้วแหละอ่ะงั้นตินก่อนตินขาตินบอกอายุตัวเองให้ครูฟังได้ไหมคะตินอ่าตินน่ารักมากอ่ะว่าไงลูกปีนี้อายุเท่าไหร่ลูกสิบเท่าไหร่สิบสองหรือสิบสาม
สาม
สิบเท่าไหร่ลูก
สาม
สิบสิบเท่าไหร่คะติน
สาม
สิบสามอ่ะตินพูดตามครูลูก我今年十三岁
我今年十三岁。
เก่งมากวันนี้ตีมน่ารักมากเลยเอาวันนี้มาซีสัญญาณไม่ดีไม่เป็นไรกีตาร์ลองดูค่ะกีตาร์สู้ๆกีตาร์อ่านอายุตัวเองให้ครูฟังได้ไหมคะไม่ยากหรอกอ่ากีตาร์อายุสิบ
我今
เหนียนจินเหนียนฉือเท่าไหร่ลูก
年十二。
อ่าถือเออเหรอคะเอาใหม่ก็เราซื้อตัววอจินเหนียนฉือเออซุยเอาว่ามาวอจินเหนียน
我今年十二岁。
เก่งมากกีตาร์อ่ะเดี๋ยวครู mark ไว้นิดนึงว่ากีตาร์เปิดไมค์อ่านกับครูนะคะวันนี้น่ารักมากอ่ะเด็กๆอีกนิดเดียวอีกสามนาทีนะคะต่อไปเดี๋ยวลองดูว่าใครเปิดไมค์ได้อีกบ้างนะคะนี่ไงตอนต้นคาบแพรวาแพรวาลองอ่านอายุตัวเองให้ครูฟังได้ไหมคะแพรวาคะอ๋ออ๋ออ๋ออ่าภูมิปิดไมค์แป๊บนึงได้ไหมลูกแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าภูมิปิดก็ไม่รู้จะมีคนเปิดอีกไหมเบสเบสคะอาเซียเปิดไมค์ได้ไหมวันนี้วันนี้อาเซียเปิดไมค์พูดได้ไหมลูกอ่าอาเซียบอกอายุตัวเองให้ครูฟังได้ไหมคะอายุสิบสองหรือสิบสามคะ
ครับ ครับ ครับ
หนูอายุเท่าไหร่ลูกสิบสองหรือสิบสามปีเนี้ยสิบเท่าไหร่สิบสามสิบเท่าไหร่นะ
สองครับ สิบสองครับ
สิบสองอ่ะประโยคนี้เลยปีนี้อายุสิบสองปีค่ะวอจินเหนียนอะไรคะ
我今年
十
十十二
岁เก่งมากอาเซียเก่งมากค่ะ我今年十二岁นะคะอ่ะขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันมีใครเปิดไมค์ได้อีกบ้างบิวค่ะบิวลองพูดไหมลูกบิวเดี๋ยวครูดูตอนต้นต้นคาบฝนคะลองอ่านไหมคะการ์ตูนลองแนะนำอายุตัวเองให้ครูฟังได้ไหมคะการ์ตูนคะอ่ะคราวนี้อ่ะการ์ตูนเปิดยังการ์ตูนเปิดมายังอ่ะการ์ตูนอายุเท่าไหร่สิบสองหรือสิบสามลูกสิบ
岁。
สิบสาม
สิบสามอ่ะไหนลองบอกซิปีนี้อายุสิบสามปีวอจินเหนียนอะไรคะวอจินเหนียน
我今年
十十三岁十三岁โอเค十三岁สรุปวันนี้สิ่งที่เราเรียนนะคะคือการถามอายุและการบอกอายุตัวเองค่ะไหนทบทวนสิคะปีนี้คุณอายุเท่าไหร่หนี่จินเหนียนอะไรช่วยกันอ่านที่หนี่จินเหนียน
你今年多大？
เหินห่าวเก่งมากลูกหนี่จินเหนียนตัวต้าหนี่จินเหนียนตัวต้าอ่ะสมมติปีนี้เราอายุสิบสองปีค่ะวอจินเหนียนอะไรคะฉืออะไรคะ
我今年十二岁。
อ่าวอจินเหนียนฉือ二岁แต่สมมุติว่าถ้าเกิดปีนี้เราอายุสิบสามนะคะวอจินเหนียนฉือ
我今年十三岁。
อ่า我今年十三岁อ่ะก็วันนี้ก็เที่ยงพอดีเลยนะคะ ก็ขลุกขลักไปนิดนึงวันนี้ทั้งเรื่องสัญญาณทั้งเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ก็แต่ว่าเนื้อหาวันนี้มันไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวครูจะแคปแล้วก็เอาเอาคลิปวิดีโอที่เป็นอ่านับคลิปนับเลขไม่แก้ค่ะที่เป็นเพลงส่งให้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้ไม่มีงานอะไรนะคะ เดี๋ยวครูกำลังจะไล่ list ดูว่างาน live worksheet ที่ครูสั่งให้ทำอ่ะครูตรวจให้แล้วนะ ดูเช็คให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาวันตามงานให้นะลูก งั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด็กๆก็ตั้งใจเรียนนะคะ ยังต้องเรียนออนไลน์ไปอีกสักพักหนึ่งเนาะยังไม่รู้ได้เรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่นะคะ ก็สู้ๆนะคะอ่ะเจอกัน
ผมจะเรียนแล้วครับครูไม่เป็นไรหรอก
เจอกัน ไปแล้วนะ เจอกันวันพุธนะคะหวัง
ยังไม่อยากไปเสียเที่ยวเลย
再见老师ครับ再见老师ครับบ๊ายบายครับ
ยังไม่อยากไปเสียเชียค่ะ ไปแล้วนะใจเจียนไปแล้วค่ะใจเจียนบ๊ายบายค่ะ
ขอสนใจเยี่ยม
ใครบอกครับว่าเน็ตว่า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 เน็ตโรงเรียนดีครับไม่เห็นดีเลยครู
ครูยังอัดหน้าจออยู่เลยเบสแป๊บนึงปิด
ป๋าป๋า